สวัสดีครับ มื้อนี้มีพี่น้องมาเยี่ยมยามครับ พี่น้องมาจากไสครับว่า
บ้านโคนศรีสะเกษ
อ๋อมาเบิ่งฟาร์มเฮาเนาะครับเนาะ
เบิ่งและล่ะรอเบิ่งแบบหลายแบบไง
คือ เป็นหยังผมต้องถ่ายวิดีโอเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นความซาบซึ้งเป็นความประทับใจครับเพราะว่า บ่เคยมีไผมาแบบนี้จักเทื่อ <laughs> บ่เคยมีไผมาเล่นแบบนี้จักเทื่อก็เลยโอเคก็เลยอยาก ถ่ายวิดีโอให้ แฟนเพจผมเบิ่งกันนะครับ เบิ่งสายพันธุ์ละมักบ่ มักบ่ มักอยู่เนาะ
มักจนดันจนมาแล้วไกลไปเลย
โอเคครับเนี่ยพอการันตีครับพอเบิ่งสายพันธุ์ของบัวงามหนูนาฟาร์ม VIP แล้ว
เออ
พอการันตีว่ามักแห้งว่าซั่นมักบักอย่างจังจักมักบ่มักก็2 ทุ่มแล้วพ่อ เดี๋ยวสิงานบักใหญ่ขึ้นแค่จักตัวอยู่หรอกครับ
เออ อยากมายังว่าอยากมา
เดี๋ยวค่อยเอาไป เพาะพันธุ์
สิมาอีกอยู่หูอยู่
ครับ ไปเอาไปเพาะพันธุ์
แล้วมาแต่เพิ่นมีทุนให้ไปมาเลย
ครับ <laughs> มาครับมาโอ้ย
ผู้หาหมู่ว่างมาว่า ไปแต่ว่าหาเวลาว่าง เก็บ งัวควายเรียบร้อยมากว่า
ว่า ลูกๆเพิ่นกินหนูอยู่ครับ แต่ว่าผมก็มีทอดปลาแห้งอยู่
นะบ่ยากบ่ยาก
ทอดปลาแห้งกันอยู่เดี๋ยวแม่เราเฮ็ดเสริม ทอดปลาแห้งเสริมให้
อยากให้เมียเลยเนาะแม่เนาะ
ไว้บ่ยากครับบ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เลี้ยงมาจักปีละ2-3 ปีละ
นี่ปีที่3แล้วครับ
มันเป็นหนูเบียด
โครงสร้างโอเคอยู่ โครงสร้าง
ต้องเป็นแนวนั้นครับ ผมจะผสมหนูมา6 เดือนครับตัวผู้นะ
เต็มที่
เต็มที่6 เดือนก็คือประมาณโล3ถึงโล4 6 เดือนนะครับนะ
ต้องแยกไว้ก่อนเนาะ
ทารอได้นะ
แยกไว้ก่อน
เมียทารอได้ ทารอบ่ได้ก็คือว่าเฮาอยากจะขายหนูเป็นหนูเนื้อ เฮาอาจจะสมหนูตั้ง4 เดือน
อืม
4 เดือนเฮาก็ได้ลูกหนูแหละ แต่ว่ามันจะเป็นคนกรณีนะ คือ4 เดือนเนี่ยเฮาอาจจะได้ลูกหนูเพื่อจำหน่ายตลาด โน่นนี่นั่นแต่ว่าเฮาอาจจะบ่เห็นหนูใหญ่
อืม
แต่ว่าเฮาอยากเห็นหนูใหญ่เฮาต้องรอไป6 เดือน
อ่า
อันนั้นก็คือเฮาต้องเบิ่งว่าเฮาต้องการแบบใด เฮาต้องการหนูไปขายตามตลาดหรือว่าเฮาต้องการเห็นหนูใหญ่
ไง
เห็นหนูมันก็มีข้อดีตัวเลือกตัวหนูงามเฮามาเพาะพันธุ์ไว้ต่างหากก็ได้ แม่นบ่
โตแยกน้ำโต
แม่นแต่เฮาอยากเห็นหนูใหญ่อะ ที่พี่ถามว่าได้โล8 2 โลจังซี่เขาใช้ระยะเวลาเลี้ยง8 เดือนครับ กว่าสิได้หนูโล8แต่ถามว่า
สมไว้ตัว คือกันบ่ให้สมไว้ตั้งแต่น้อย
ตัวแม่นี่ผสมอยู่ประมาณ3เดือนครึ่งถึง4เดือนเขาจะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว ครับ
แต่ว่าตัวผู้เขา
ตัวแม่เนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแฮงสมแฮงใหญ่แฮงสมแฮงใหญ่ แต่ตัวผู้เขาจะ drop ลง แล้วเมื่อการที่ผสมพันธุ์เขาจะ drop ลงเพราะว่าร่างกายเขาสู้บ่ไหว เพราะว่าเขาสิผสมพันธุ์เขาประมาณ2ต่อ1หรือว่า3ต่อ1ครับผมประมาณนั้น ครับผม เป็นหยังผมถึงบอกว่า เลี้ยงตัวผู้ให้มันถึงเต็มที่เพราะว่าเขาจะใช้เวลาเขามันโดน สั่งกิโลเอา สองเอ้ยประมาณ1กิโล2ขีด1กิโล3ขีดนี่สมไปเลยมันสิอยู่เฮาประมาณ2ปี
อืม
แต่ว่าอย่าให้เกิน3ตัวนะ
อืม
ตัวแม่อย่าให้เกิน3ตัว
คุมไว้คุมฝูงเออ
แม่น คุ้มไว้ผมก็ผสมประมาณ3ตัวแต่ว่าผมสิผสมอยู่2แบบที่พ่อเปิดแยกคอกคือผมผสม15มื้อ
เออแล้วก็หนูแมวออก
เอาหนูแม่ออกแล้วก็ผสมตลอดตัวผู้ตัวเมียอยู่กันตลอด
อืม
อันนั้นคือเฮาบ่ได้เห็นหนูใหญ่ แม่นก็คืออันตัวนั้นคือเฮารับตามสภาพ รับตามสภาพที่หนูมันสิเป็นไป แต่ว่าที่เฮาได้แน่ๆคือว่าเฮาได้ลูกหนูแน่ๆแน่นอนเลย คือเฮาได้ลูกหนูเป็นหนูเนื้อ เป็นหนูเนื้อนี่คือเฮาจะเลี้ยงเป็นหนูเนื้อ แต่ว่าที่เฮาแยกคอกเนี่ยคือเฮาอาจจะ ได้หนูที่มันสวยงามขึ้นมาแล้วก็พ่อพันธุ์เป็นพ่อแม่พันธุ์ให้เขา แม่นมันเป็นแบบตรงนั้นนะครับต้องทำความเข้าใจตรงนั้นครับผมมันจะมีอยู่สองอย่างสิล่ะพี่ บ่มีหยัง
โอ้ไปเบิ่งโอ้ใหญ่
บ่มีหยังบ่มีหยังเกินไปกว่านี้แค่ว่าเวลา
เออ
ขอแค่เวลาและใจร้อน
เออ
<laughs> นี่เป็นคลิปที่สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก
มาด้วยใจ
ตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ย คือพี่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ นั่งกินข้าวกับครอบครัว แต่นี่เป็นทุ่งนาของฟาร์ม VIP ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของผมครับผม ผมก็มีอะไรต้อนรับพี่เขานิดๆหน่อยๆไม่ได้มากมาย เหมือนบ้านๆของเราแหละครับ ที่กินกันตามภาษาบ้านๆนะครับ แต่ที่เรามาถึงจุดนี้ เพราะว่าเรามีใจรัก มีใจรักเพื่อเราจะ ทำอาชีพเสริมครับผม อาชีพเสริม ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอาชีพเสริมภายภาคหน้าอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ ใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคครับสำหรับฟาร์ม VIP สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ ทั้งครอบครัวกินข้าวให้เต็มที่อร่อยอร่อย
อร่อยครับอร่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ ฟาร์ม VIP สวัสดีครับ